มาสด้าราชสีมาสวัสดีครับผมประวิทย์หัวหน้าช่างยินดีให้บริการครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำการเปลี่ยนถ่านรีโมทด้วยตัวท่านเองนะครับในส่วนของ กุญแจรีโมทใช้งานไม่ได้เลยนะครับแนะนำให้ดึงในส่วนของดอกกุญแจออกมาจากตัวแม่กุญแจนะครับ แล้วก็ ไขไปที่ตัวรถนะครับ ก็หลังจากที่เราเข้ามาที่ตัวรถได้แล้วนะครับก็เราจะนำ สัญลักษณ์ของ Mazda นะครับทาบไปที่ Push Start นะครับของตัวรถนะครับเพื่อให้ ในส่วนของสัญญาณนะครับมันยิงเข้าหาตัวรถโดยตรงนะครับ นะครับ สำหรับการเปลี่ยนถ่านรีโมทของกุญแจ Mazda สอง Skyactiv นะครับทำได้ง่ายครับดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งนะครับปลดล็อกที่ตัวแม่กุญแจนะครับแล้วดึงดอกกุญแจออกมานะครับ สองนะครับนำดอกกุญแจนะครับเสียบเข้าไปที่ตัว จะมีรูเสียบด้านในของกุญแจนะครับเสียบเข้าไปนะครับแล้วทำการบิดซ้ายบิดขวานะครับ เพื่อให้ คลายล็อกนะครับ หลังจากที่บิดซ้ายบิดขวาแล้วนะครับมันจะ ลักษณะการหลุดของมันออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ สี่นะครับเปิดฝาปิด ถ่านรีโมทนะครับ ห้านะครับคือเปิดฝาปิดแบตเตอรี่ออกมานะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ รหัสของแบตเตอรี่นะครับคือ ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า นะครับใช้สามโวลต์นะครับตัวนี้ ของ Panasonic นะครับที่ติดมากับตัวรถนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือวิธีการ ประกอบกลับคืนนะครับสังเกตตัวรีโมทนะครับจะมีขั้วบวกและขั้วลบนะครับขั้วลบจะอยู่ด้านล่างนะครับขั้วบวกจะอยู่ด้านบนนะครับ ในส่วนของถ่านก็ขั้วบวกจะอยู่ตรง สัญลักษณ์ตรงที่มีรหัสนะครับแล้วก็ด้านล่างมันขั้วลบมันจะ มีลักษณะนูนขึ้นนะครับ ก็เรานำขั้วลบนะครับ คว่ำลงไปนะครับสังเกตขั้วบวกมันจะหงายขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของโอลิงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ฝาปิดนะครับ ฝาปิดนะครับสังเกตให้มันสนิทนะครับ แล้วก็ กดง่ายๆครับ และนี่ก็เป็นขั้นตอนการเปลี่ยนถ่านรีโมทง่ายๆนะครับที่ท่านสามารถเปลี่ยนสามารถสับเปลี่ยนถ่านได้เองนะครับ พบกับสาระน่ารู้ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ